ล้อมสะอาดหลีกเลี่ยงการแต่งงานในหมู่เครือญาติในในเครือญาติเดียวกันมันมีโอกาสเป็นดาวน์ซินโดรมเยอะนะลูกนะเพราะนั้นถูกทุกข้อ แอลลีนของพ่อแม่คู่หนึ่งพ่อมีผิวปกติพันธุ์แท้แม่มีผิวปกติพันทางนะเป็นไปตามข้อใดฟีโนไทป์เอ่อพ่อเป็นปกติพ่อก็แสดงออกเป็นปกติแม่เป็นพันทางแสดงว่าแม่เป็นแฝงความเป็นแฝงจะมีอยู่ในยีนของแม่แต่การแสดงออกภายนอกของแม่ผิวเป็นปกติผู้หญิงจะเป็นพาหะแสดงความปกติจีโนไทป์จะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่นะลูกนะ มาทีละคนไกด์มาก่อนเลยลูก
ยี่สิบแปด แปด